ตักกี้โคลนตำตั้งกันก่อนนะครับ แต่งตั้งไม่กันก่อน ถ้าไม่แต่งเล่นไม่ได้ครับ ต้องตัดแต่เป็นกี้โคลนนี่ออก <laughs> มุ่งมาวันแดกเสื้อแดงแรงนิดเลย <laughs> กันหน้าเตเน้นกับของคุณประปดกับ <laughs> คุณประปดดวงแกง ต่อเดี๋ยวผมผมจะลองไอ้ ดินหมู ขึ้นมาเตะดินบนนี้แต่เดี๋ยว ผมจะให้ดินหมูขึ้นมาเตะดินบนนี้แต่เดี๋ยว แบกเต็มกล้องนะครับเพราะว่าไอ้ขี้โคลนนั้นพี่นายได้มาเต็มเลย ผมเตะกันหลังเลยกันเดี๋ยวเดี๋ยวผมลองให้ ดินหมูขึ้นมาเตะกำบน แต่ F18 ขึ้นรถมาตรงนี้ มาแล้วมาแล้วลันมาแล้ว ลันมาแล้วลันมาแล้ว ดูลันมาแล้วดู โอ้ได้ยินเสียงอะไรไหมครับ ลันมาแล้วลันมาแล้ว โอ้ใส่ตายมาเฟ่เลยนะ โอ้โห โอ้โหอัดเกียร์ได้กันมาแล้วโอ้โห โอ้ แต่ไม่ดึงโล่ตั้งแต่ได้กวนละน้อย แต่ก็ขึ้นเจ้ยครับมาดึงโล่กับเหมือนนั้น เดถึงเดจันว่า เดี๋ยวเราโบกโบกมือโบกมือเด่นมู่ไอ้ไอ้ขึ้นมาคัมพานีแต่เดี๋ยวเนี่ยขึ้นมานี่ เออเออขึ้นมากับเบิ้ลกับเบิ้ลกับเบิ้ล ขึ้นมากับเบิ้ล ขึ้นมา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  โอ้โหลนึงกับโหลนึงกลานมาเลยแล้วเนิบเนิบนะ มาเลยครับมาเลยครับ ชมกันไปเลย มาเลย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 กระเบิ้ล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 เร็วเร็ว อันนี้เป็นเราทำเร็จกับ เราลอกไอเด่นมู่ขึ้นมากับเบิ้ลได้ หมดไปหมดหมดไปหมดเด่นหมดไปหมดหมดไปหมด โอ้โอ้โอ้ตอนตอนโอ้โอ้ตอนตอน โอ้ สุดเบอร์จริงกองเด่น รอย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  นี่แหละพลัง F สิบแปดรอยแปดสโลกล้างครับ ไม่อายครับ โอ้ยเยอะเยอะ โอ้เยอะเลย ต้องตามต้องตาม ต้องตามต้องตาม คลิปนี้ F สิบแปดไปเป็นไหลไปเลยครับ <laughs> แน่นอนจริง โง่เหลี่ยมไม่ก้าวเหลี่ยมไม่ก้าว เด็กอยู่ไหม เหลี่ยมไม่ก้าวเหลี่ยมไม่ก้าว แดดได้มาแล้ว ดินเปียกเลยครับ เปียกเล็ดๆเลย
โอ้น้องป้าโม
<laughs> โซโซโซไส้ดันมาแล้ว เอาเลยเยอะเลยเยอะเลย เอาได้ได้ได้ กันแรก จกรอเลยนี่จกรอ รถเบอร์รถเบอร์ โอเค <coughs> เป็นการสำเร็จครับ <laughs> มู่บัดด้วยเลย ขึ้นบ่ายๆเนอะ
ฮะ
ขึ้นบ่ายๆเนอะ
ไม่ได้เรียกของมันนั่นแหละแต่ว่า
เออ ร้อยจริงเงี้ย
ไม่ได้สายของมันนั่นแหละเดี๋ยวก็ยิงแต่ขึ้นก้อน
มัน เจ็ดปอมีมดอีมดไม่มดอีมดไม่มด
ไม่หมด ผมเด็กๆผมว่ามันนี่ไม่นี่ไม่วะตัวนี้ไม่ไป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 
อืม
ขึ้นรถ
เออ
ตาย F สิบแปด
มันมันมันอีมดไม่มด แต่ก็รอมดเน่ได้วะ
รอยไปหน้านี่ของเรา
มันรอยไปนะรอยไปนะ แน่นอนจริงเดี๋ยววะ โอ้อยู่ดีมาแล้วอยู่ดีมาแล้วออกออกอย่ากว้างกว้าง อยู่ดีมา โอ้ปอลุงมาแล้วปอลุง อยู่ดีอยู่ดีตรงไหนด้ามครับ นี่ครับอยู่ดีตรงไหนด้าม โอ้ย เรากันเดียวครับเตะกันหลังได้กว่าก็เบื่อก็เตะกันมึนไป <laughs> ผมกันเดียวเตะกันหลังด้วย ผมกี่การปากขึ้นมาให้ดูรถ มาแล้วครับอยู่ดีมาแล้ว โอ้มาแบบ ไม่มีเที่ยงเลยอยู่ดีตรงไหนด้าม โอ้ แดดโอ้ ติดเปียกครับติดเปียก เลยย้อนนะดู ใหญ่มดใหญ่มด วันนี้ก็ใหญ่มด เย้ ใช่ได้ไม่ได้อาจจะเหรียญไม่มากครับคลิปนี้ โอ้ย แต่ได้จะเหรียญไม่มากครับคลิปนี้ที่จริงเต็มเต็มจะบับเลยคลาสสิกโบราณ แบกดินขึ้นควน ก็ลงพอดขึ้นแบบเนิบเนิบเลยก็โอเคไม่มีเที่ยงเลย แต่หน้ารถไม่มีเทอร์โบ
ตายไหมกับกู
<laughs> พี่ตาแดงเอาไหมหนู พี่ตาแดงเอามาไหม
เอาเลยก่อนตายเลยก่อน อะไรบริการเราทำจำก่อนเลย
รอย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  เท่กันนะครับ นี่มามาเท่กันเลยตอนนี้เตะโบ คือร่ามกันก็เตะกับเบนนี่ไม่เลยก็เตะตรงนี้ไม่เลย ส่วนผมผมคนเดียวเตะกันหลังนู้น <laughs> เดี๋ยวรอเลยพี่ตาแดงงี้ขึ้นบนนี้เตะกันหลังครับแต่เดี๋ยวว่าพี่ตาแดงงี้ได้มาไหมช่องกี่ งี้ได้กี่กลุ่นนี้มาไหม รอติดตามเลยครับ แต่พี่ตาแดงนี่เลี่ยมเลี่ยมหมากเลี่ยมจัด โลกกันไม่ได้ไอ้ครับกับพี่ตาแดง โอ้อย่าบีบเลย
เดี๋ยวเม็ดเดี๋ยวมือไปโต๊ะ
ไอ้หมูไอ้ดับเครื่องอิดความร้อนขึ้นว่าดับไม่ได้ <laughs> ความร้อนขึ้นเลยวะ
วัดขึ้นมา
ความร้อนขึ้นมากไหม
อยู่ประมาณอ่าอยู่เต็มที่พอดีละมันวิ่งรถนัก
โอ้ ความร้อนขึ้นเลยอัดขึ้นกวนตรงนี้ แต่รู้ป่าวผมกันเดี๋ยวเด็กๆกันหลังนู้น
มาเลย
เออ <laughs> ฮะ
มันเปล่าเดียวเลยเนี่ยอันเลยผมมาเปล่าเดียวเลย
เปล่าเดียว
มันแล้วผมมันจะ
กับผมก็ กับผมก็เปล่าเดียวกัน
เปล่าเดียวกันเนี่ย
เออ
แล้วผม
แต่รู้ป่าวผมกันเดียวนี่เด็กๆกันหลังนู้น
อ๋อมีเต็มวัว
<laughs> เออ
แล้วผม
กูอยากคลิปนี้กว่ามึงกันก็เหมือนนี่หมดแล้วนะ
ผมไม่ใจ แต่ผมแจกก็ไอ้ตัว
แปลพลังรอยไปนะมาเลยแรง
รอด้วยนะ
ความร้อนขึ้นเลยเดี๋ยววะ <laughs> เก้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 
นี่ก็ อ่ามัน
เชื่อได้ตั้งลมมันหน่อยเดียวนะ
มันได้ตั้งลมมาวันนี้กันได้
มัน
ถ้าได้รักนุ่ยแต่นี่ป้าเลย
มัน อย่างก้าก็อาจจะเหรียญเลยก็อาจจะเหรียญไม่มากนะ จริงร้อย มันแต่อาจจะเหรียญไม่ขึ้นอยู่แล้วครับเหมือนนี้
ไอ้เดี๋ยวไอ้เดี๋ยวพวกเราเป็นตัวไอ้นู่นมาแล้วไอ้นู่นมาแล้ว
<laughs> ความร้อนขึ้นเลยวะออกไปเจอเก้าคน เก้ไปบางปลาให้ความร้อนลง <laughs> ความร้อนขึ้นครับความร้อนขึ้น ทำกันได้ปีแต่ว่าโลกกันได้บ่รู้ <laughs>